เฮือนสารของน้องโศกแล้วทุกคน
เป็นจังไดอยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแหงอยู่
กินข้าวอิ่มนอนหลับ
<laughs> นอนบ่หลับมันหนาว
<laughs> นอนบ่หลับมันหนาวอ่ะซะ
<laughs> โดย
ตุ่มประพรมได้อีหลาเด้อ
โอ้สามพื้น
สามผืนเดี๋ยวยามคืนหนาวแห้งบ่สงแงดแห้งเลยบ่
มีมีของผัก จากไอ้มัน
อันนี้ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้น้อง
เออ เอฟ ซี เพิ่นสะผักมาเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาเฮ็ดติดโซลาร์เซลล์ให้น้องเพราะว่าเพราะว่าน้องบ่ทันมีไฟบ่ทันมีไฟฟ้าเนาะยังเนาะ
อืม ยัง
อืม
ไปผ่านมาละโดนเจาะตรงนะ ตะดังบ่ น่าจะได้ห้าล้านเนาะ มาเด้อกินข้าวนำกัน มากิน
กินข้าวน้ำกันเด้อทุกคนเด้อ
ต้มไก่
เป็นน้ำตกกินน้ำใหม่ร้ายมาจากตัวจะงาม
เขาก็กินกับการเป็นทางงาม
ก็งามก็ระแบบเนาะ พอได้เติมน้ำมันไปสินไปเที่ยว
โดย <laughs> ขอบใจ
สองแสน
โดยขอบใจ
อันนี้ตากล้องนะครับต่างคนต่างเป็นตากล้องถ่ายกันเองแล้วเฮาบ่ต้องไปใส่น้องมื้อนี้เนาะ
<laughs>
คือให้น้องไว้ใส่สองแสน
โดย
แล้วก็ สิให้น้องเอ่อ
น้อง
น้องโศก
แม่น้องโศก
เอาซุกซะเป็นได้เฮ้ยมันจะเอิ้นง่าย
<laughs> กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามรับชมเนาะ บ่ว่า เอฟ ซี อยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมอม Channel เนาะตอนนี้เฮาก็อยู่เฮือนศาลของน้องโศกทุกคนเลยเนาะมีอัน อายมันคนเดินทางที่ว่ามาจากมุกดาหารที่ว่ามาหาน้องโศกเนาะตอนนั้นเฮาถ่ายคลิปน้องโศกเนาะและ เพื่อนน้องโศกนะไผพายังบ่ทันเข้าเนาะ เวลาอันน้องเพิ่นนั้นได้ใช้โคมเอาเนาะบัดนี้แหละมีผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเห็นน้องอัน เวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเอาโคมมาไต้ และก็ ให้อันอ้ายมันคนเดินทางเนาะที่ว่ามาหาน้อง มาอัน เพิ่นยังติดตั้งโซลาร์เซลล์มาให้น้องเนาะ ดีใจเนาะเฮาก็บ่คิดบ่ฝันว่า น้องสิ ฮอดมื้อนี้ทุกคนเลยเนาะ มีไอ้มันคนเดินทางแล้วก็มันมีอีกอัน สองคนเนาะมีลาเอ็กและก็มีอีกสองคนคนไทยแต่ว่าเขาเจ้าไปบ้านตาดสะแลนแล้วเนาะไปเบิ่งตาดแล้วยังแต่ไอ้มันสิมาติดตั้งอัน ติดตั้ง แสงโซลาร์เซลล์ให้น้องโศกเนาะ มีผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเห็นนั้นน้องหันเวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะและบ่มีไฟทุกคนใส่อันโคมเอาเนาะก็เลยมาผากแสงโซลาร์เซลล์ให้อ้ายมันคนเดินทางเนาะและก็มาหาน้องฮอดในหมู่บ้านทุกคนเลยดีใจ แล้วก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่ว่า เอ็นดูน้องเนาะสงสารน้องเนาะหรือว่า เอฟ ซี ของไอมันคนเดินทาง เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะนี่คุณมื้อนี้กะบรรยากาศแบบว่า แดงจังปางเนาะแดดคักอีหลีมื้อนี้เมื่อวานนี้มืดครึ้ม
ผู้บ่าวไล่ซักอย่างเท่เลย
ไอมันเราแจกขนมให้เด็กน้อยทุกคน
โอ้ขอบใจโอ้ขอบใจเป็น
เออขอบใจขอบใจ ขอบใจแม่
โอ้ขอบใจเป็นอยู่บางคนก็บ่เป็นเนาะ
<laughs> แม่น
มีแต่ผู้บ่าวได้บ้านนี่เนาะผู้บ่าวหลายเนาะบ้านนี่เนาะ
หลายมีแต่ผู้บ่าวโสด
โอ้ขอบใจ ขอบใจ
เลยนี่ฮอดเฮือนสารของน้องโศกแล้วทุกคน สบายดีอายมัน
สบายดี
โดย
เป็นจังไดอยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแหงอยู่
กินข้าวอิ่มนอนหลับ
<laughs> นอนบ่หลับมันหนาว
<laughs> นอนบ่หลับมันหนาวอ่ะซะ
<laughs> โดย
ตุ่มผ้าห่มเด้ออีหล่าเด้อ
โอ้สามพื้น
สามผืนเดี๋ยวยามคืนหนาวแห้งบ่สะแงดแห้งเลยบ่
แม่นถ้าว่าแบบถ้าเป็นลมน่ะ ธรรมดา แต่ว่าหนาวน้ำหมอกน่ะหนาวอีหลีอ่ะ
โอ้โหแบบยามมื้อเช้านี่จับกล่องกันจังซี่แหล้วเนาะมือสั่นเลยแหล้วเนาะอืมมื้อนี้เจ้าสิพาอ้ายเฮ็ดเพียงเฮ็ดเพียงสู่กิน
แม่น ต้มไก่
ต้มไก่
โดย
ภาษาบรูเขาเอิ้นหยัง
ถ้วย
ตรวยต้มบ่ต้มต้มใส่ภาษาบู
ต้มมันอบ
อบตรวย
แม่น
แปลว่าต้มตรวย
แม่น
หมายถึงว่าต้มไก่
แม่น <laughs> นี่มีของผัก
โอเค
จากไอ้มัน
อันนี้ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้น้อง
เออ เอฟ ซี เพิ่นสะผักเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาเฮ็ดติดโซลาร์เซลล์ให้น้องเพราะว่าเพราะว่าน้องบ่ทันมีไฟบ่ทันมีไฟฟ้าเนาะยังเนาะ
อืม ยัง
อืม
ไปผ่านมาละโดนเจาะตรงนะตารางบ่น่าจะได้ห้าล้านเนาะ
ห้าล้านบ่เอาเข้านะไฟฟ้านะอ๋อ
ช่วงละช่วงแรกๆหันก็สองล้านปลาย
อืม
บัดอันช่วงที่สองเขาเจ้าใช้อยู่สี่ล้านปลาย ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าเท่าใดอะนะ
อืม
โอ้รุ่นนี้คักเลย
คักแล้ว
สากโทรศัพท์ได้พร้อมเลยเนาะ
ไอ้บ่แน่ใจน่าสิสาดบ่ได้นะเป็นอันนั้นคิดว่า
<laughs> บ่ได้ปะ เออดีใจว่าน้องโศกได้อะ ดีใจเนาะ ปกติน้องโศกจะใส่โคม เวลาไต่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหรือว่า นั่งเล่นน่ะนะ
น้องแต่งแต่งสวยธรรมชาติอะไรเด้งามเฮาเบิ่งในในกล่องสิบ่เท่าใดเด้
แม่น
มาเบิ่งตัวจริงแล้วแบบโอ้ยางยางยางซับอ่ะเอิ้นอ้อเนาะอ้อลือเนาะ
<laughs> อ๋อเลย
อ้อลือเนาะงามหลาย
แบบว่าบ่ได้แต่งหน้าซำใด
ขนาดบ่ได้แต่งหน้าได้นี่ป๊า
อืม ทาแต่ปากแดง
ดโธ่
<laughs>
คักอะไรเดี๋ยว ป๊าดเป็นตาทนแท้เฮ้ย
อืม
เจ้าของบ้านเสียติดใส่น้อมเลยเนาะ
คักเด้อรุ่นนี้เด้อยู่บ้านเฮาบ่มีเด้อ
แล้วเดี๋ยวบ่เขาน้ำตามป่านะ
แล้ว
ได้จักเป่า
ได้ชาวเป่า
ได้เศร้าเป่าเอ้าเก่งดีเฮ้เก่งอยู่
<laughs> เป่าน้อยๆค่ะ
เป่าน้อยๆบ่
โดย
อยู่บ้านเจ้าบ่มีบ่อันนี้
บ่มีอ่ะมีแต่ของแบบบ่คือเนี่ย
อืม
อันนี้นะโอ้คักๆคัก
คักบ่ นางมาติดโซลาร์เซลล์ให้น้องครับ
<laughs>
เอ่อจริงๆนะ อาชีพนี้นะเฮาก็ติดประจำแหละแต่ก่อนอยู่บ้านปะลื่นบ้านพูนนะ
อ๋อ
เฮาก็ติดประจำแหละทุกคนเนี่ย ห่างหายไปเฮิงแหละกับการติดโซลาร์เซลล์ส่วนมากก็เขาหาแต่ผู้สาวเนาะ
<laughs> เออ
มันเฮียบ่น้อง
มัน
แหวนเฮียทุกคนเอ้ยคักกะลิ
เออคักได้รุ่นนี้ได้ทางบ้านเฮาบ่มี
บ่มีมันบ่ทางบ้านเจ้า
บ่มีมีแต่แบบ สีขาวๆ
สีขาวๆเนาะบ้านเจ้าเนาะ กินข้าวกินหยังล่ะบ่อีหล่ะ
กินแล้ว
กินข้าวกับเพียงตอนเช้า
กินต้ม ต้มหวาย
เฮาบ่ได้เจอกันฮอดเดือนนี้ยัง ฮอดเลยเนาะ
ฮอดแล้ว
ตั้งแต่อยู่บ้านดงพุ่นเฮาเจอกันแม่นบ่
โดย
เจอกันตั้งแต่อยู่บ้านดงพุ่นทุกคนเลย แต่เขามาหาน้องเทื่อนึงน้องน้องอันที่เฮารู้จักเราก็ไปอันนั้นเนาะไป เสียหญ้าเขาเนาะเฮ้ยบ่แม่นไปขุดมัน
ไป แม่นขุดมัน เอาแห้งเขาเจ้า
โอ้เราก็สิเอาแห้งเขาเจ้า เพื่อสิมาเฮ็ดสวนเราเอง
โดย
ตอนนี้บ่ต้องสงสัยเลยครับว่าผู้สาวอยู่ไสผู้สาวดังไฟ
<laughs> ต้มไก่
สิต้มตรวยสุกินทุกคนตรวยบ่
<laughs> รวย
อู้เว้ายากเลย
<laughs>
แต่หักตัวหักพ่อฟังอายอายออกอยู่เนาะว่าว่าตรวยนี่เนาะ
โดย
ได้เนาะแต่หักบ่เป๊ะปานใดแม่นบ่
แม่น รวย
อืมมันต้องใส่ลิ้นหลายตรวย
<laughs> ใส่ลายกับบ่ถึกอีกเด้อต้อง
ใส่หลายกับไปทางใหม่อีก
โดย <laughs> ต้องว่า
<laughs>
รวย
อืมตรวย คักแท้นั่นว่ะ
โอ้เฮาบ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิมาฮอดมื้อนี้อ้าย
แม่นบ่
โดยเฮาก็ ถ่ายมื้อนั้นเนาะแล้วก็
บ่คิดบ่ฝันว่าน้องสิได้น้ำโต นี่ถือว่าน้องได้น้ำโตเลยได้นี่
โดย
แม่น
บ่คิดน้องก็แบบเวลาถ่ายแล้วอยากให้มีผู้ใหญ่ใจดีที่ว่า
ใจดีมาซอยเนาะซอยกะซอยกับบ่ได้ซอยหยังมากมายกะขาดเคินฟืนไฟจังซี่กะกะซอยจังซี่เนาะ
มาซอย โดย
อันนี้นะเดี๋ยวสิถามน้องนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบแล้วมันบ่มีหยังมากมายดอกกะ ก็คือตัวนี้เสียบเข้าไปมันก็สิชาร์จไฟเลยทุกคนเลย
อืม
แต่เฮาต้องถามน้องถามน้องก่อนว่าสิให้ใส่หม้องใดกันแท้เพราะว่าอ่า เฮาบ่จักว่าเราสิให้ใส่หม้องใดเนาะ
เพราะว่าใช่บ่นี้มั้ง เพราะว่าทางบ้านเฮาเวลาอั่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน่ะเฮ็ดอยู่แต่กลางเว้นน่ะ กลางคืนน่ะบ่ได้ เฮ็ดกินน่ะ
ก็คือบ่ได้เฮ็ดกิน
แม่น พอกินข้าวแต่แต่ห้าโมงแลง
หาโมงแลงกินข้าวแล้ว
แม่นบ่ได้กินแบบประมาณแปดโมงเก้าโมงน่ะ
โอ้ บ้านเจ้าน่ะ กินข้าวตั้งแต่หาโมงแลง
แม่น
เพราะว่าย่านมันมืด
แม่น
ย่านบ่เห็นหุงกินเพราะบ่มีไฟ
แม่น
ต้องกินก่อนให้อิ่มก่อน เออเนาะอันนี้ก็เป็น คำมากอะนอนคุยกันมีเท่านั้นแหละเนาะ
มีเท่านั้นแหละ
เออโทษทัดโทษเธอกับบ่มีเด้ แม่นบ่เพื่อนน้องบ่มีจักอย่างเลยแม่นบ่
แม่น
ผู้สาวก็สิบ่ได้ยินเสียงแล้วเด้อครับเด้อได้ยินแต่เสียงหมอเสียงแหกกันแล้ว
<laughs>
แล้วบ่คนอายมื้อนี้แล้วเฮาสิให้เราเซาอาย ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาครับมาให้น้องเห็นน้องมืดน้องครึ้มร้ายว่าซั่นอ้ายเอาเขาไปให้น้องให้เด้อก็เลย เอามาให้เพิ่นแล้วก็โทรหาไอ้มอม ปกติไปไปไสนี่
ทางสวน แคม
เอาคือทางเร็วแท้โอ้สแกม
แม่น
โอ้ทางสวนแคม แม่นเดี๋ยวบอกคือคือทางเร็วแท้เฮ้ย
อันมันหกแบบทางให้มันแป้นเวลาเอามันจะสบาย
โอ้แสดงว่าเจ้าสีอันนั้นแคม
แม่น
เออนั่นก็เออ สีเก็บแล้ว
แม่น
ใกล้เก็บแล้ว
ไกลแล้ว
โอ้ใกล้แล้ว กำลังเทียดด้วยทุกคนเลย เป็นไงล่ะ ตัวนี้ติดตัวนี้ติดให้น้องก่อนใส่ก่อนเพราะตัวใหญ่น่ะเฮาว่ามันมีปัญหาแหละ
ใส่กันนะ อืม เออคักแหละบัดนี้ ได้แล้ว
จะติดในห้องนอนอีกตัวหนึ่งเนาะ
แม่น
อันนี้คือติดขาวๆมันย่ำเราอยากย้ายไปเฮือนครัวเฮือนหยังกะ กะให้เราย้ายเนาะอันนี้ขาวๆซื้อได้ทุกคนเลย
โดย
เจ้า รอด้วยเดี๋ยวบ่ก็รอยัง ตามให้ยัง บัดแลตามให้อายเบิ่งเลยเด้อ เดี๋ยวติดให้ตัวตัวหนึงก่อนนะ
มาแดดคักอีหลีมื้อนี้นะ
แดดดีดี
อืม อ่า
ตัวนี้น่าสิเอาไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนใหม่
อืม
ตากแดดไว้เฮิงปกติมันต้องมีไฟแลนน่ะนะอันนี้บ่แลนเลยแสดงว่ามีปัญหา ก็เอาตัวที่เราเอ่อมาบริจาคเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยนี่เจ้าของร้านเนี่ยอ่ะ
แม่น โอ
ฝากเฮ็ดบุญนำเด้อว่าซั่น
้
ก็สิได้ของเราและเฮ็ดบุญก่อนสอง
<laughs>
ตัวหนึงติดอยู่อยู่พุ่นเนาะ แล้วยิ้มเก่งเนาะ ในคลิปนะเฮานึกว่าโตโตน้อยเด้ อันนี้เด้ จักหน่อยก็สิกินต้มไก่กับผู้สาวครับ เจ้าทายไปหาหน่อไม้น่ะคนเบิ่งหลายได้อันนั้นก็คลิปคลิปคลิปใน Facebook จ้ะนะ
อ่า
เอาเขาไปเบิ่งป๊าดคนเบิ่งของน้องหลายแท้อันนี้
บ่ค่อยได้ลงดอกใน Facebook มา
อืมบ่มีรายได้แม่นบ่
แม่นแต่ว่าอัน
เพราะว่า
เปิดกำลังสิอันช่องกำลังสิเปิดตอนนี้น่าจะได้อยู่ สาวสาวหมอมันป่า
ให้เปิดให้ ให้เปิดให้อีหล่ะให้เปิดเองบ่
แม่น
ช่องช่อง YouTube หรือช่อง Facebook
ช่อง Facebook เพราะว่าเฮาอันเปิดทางอันพังไทยดิ
โอ้โดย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 
อืม แต่ว่าเฟซเฮาอัน มอมอมันน่าจะบ่ได้ดอก
อืมอืมอืม
ก่อนเนาะ นี่ทุกคนได้แล้วเนาะ อันนึง และอยู่ห้องครัวของน้องกะ อันนึง โอ้ยทุกคนดีใจน้ำน้อง มื้อนี้ค่ะ ที่ว่าได้อัน ได้แสงโซลาร์เซลล์เนาะ เห็นบ่เสาไฟฟ้าทุกคน เสาไฟฟ้ามีอยู่ติดกับเฮือนน้องเลยแต่ว่า เฮือนน้องยังบ่ทันอัน ใส่อัน ไฟฟ้านำเนาะ ว้าน้องโศกต้มยังน้องโศก ต้มไก่เนาะ โอ้มีแขกมามาเฮือนมาซานน้องโศกตองเลยให้กินทุกคน <laughs> อันนี้คือเฮือนครัวของน้องโศก เป็นยังไง ดีใจป่ะ ดีใจเนาะ แม่ป้าทำไม ว้าว มาเด้อทุกคนมากิน ต้มไก่นำน้องโศก มื้อนี้อายมันคนเดินทางมาหาน้องโศกทุกคน และน้องโศกก็หับตอนเป็นอย่างดีต้มไก่ให้ อายมันคนเดินทางกิน รู้สึกจังไดน้องโศก รู้สึกจังได ดีใจหลายบ่ ดีใจหลายเนาะที่ว่าได้อัน แสงสารเซลเนาะ อืม บัดนี้ก็บ่ได้ บ่ได้มืดแหละทุกคนเลยเนาะมีแล้ว เออคักอยู่
อืม
งาม
งามเนาะ
งามงาม
อ้อบ่
อ๋อ <laughs> ชอบเธอไหม ลองชอบเธอไหม
โอ้เพิ่นสิลองลองซบเบิ่งบ่
เออลองใส่เบิ่ง
เอาเสียแค่ยาวให้เพิ่นตัวหนึงทุกคนนี่หนาวแล้วซั่น แล้วใครแน่แต่เราบ่ได้ถามหาคนกอด <laughs> ตุ่มบ่ห่มเอาก็ได้แล้วว่ะ
<laughs>
ถามเราว่ามีเสือแขนยาวบ่เราว่าบ่มีเนาะหม่อมเนาะ
แม่นเราบ่มี
ก็เลยเอามาสี่ตัวก็เลยให้น้องเลย เป็นจังไดโอ้อ้ออยู่ได้เฮ้ย
ได้แล้ว
สิหันมาเบิ่งดู ป๊าดอ้ออยู่ได้เนาะได้แล้วได้แล้วสั่นโอเคครับซ้ำนี่แหละให้น้องใส่เบิ่ง
เออ
มื้อเด้อทุกคนเด้อกะมากินข้าวแซ่บๆนำน้องมอมแล้วก็น้องโศกครับผม บ่ได้โศกเศร้าเด้อ กินข้าวน้ำกันนี่ต้มถ้วยแม่นโชคดีครับโชคดี
โชคดี <laughs> โชคดี
มื้อนี้โชคดีเนาะได้โซลาร์เซลล์เนาะสองสามอันเนาะ
โดย
โชคดีโชคดีขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็เจ้าของร้านครับที่เพิ่นเฮ็ดบุญมานำเฮาเนาะ
มากินข้าวนำกันเด้อทุกคน มากินข้าวนำไอ้ายมัน
กินข้าวนำกันครับตรวย
<laughs>
ถือกี่บ่เฮ้ย
แม่น
เออได้ได้ซั่นอืมตรวย
รวย ต้มไก่
ต้มไก่
น้องโศกเอิ้น เอฟ ซี เนี่ย มากินข้าวนำกันเด้อไป
แล้วเอาห้อยยิ้มขาวก็ได้ล่ะครับ ได้บรรยากาศคักไก่ห่อเกิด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 เลย
<laughs> เขาไห้มัน
เขาให้งามๆ
พ่วมบ่ มันหอม
หอมเนาะ
หอมอยู่
หอมในภาษาบรูเอิ้น
พ่วม
พม
อืม
โอ้ ยิ้มหวานอีหลีครับ
เดี๋ยวบ่มี มาเด้อกินข้าวนำกัน มากิน
กินข้าวน้ำกันเด้อทุกคนเด้อ
ต้มไก่ มันใหญ่
อืม
ใหญ่จน
ฉีกกินเลยหลาย
ยากนะ โอ้ไก่มันผัดเลย มันดีเนาะ
กินเก่าเนี่ยมือกล้องคุณ <laughs> แซ่บบ่เฮ้ยแอมบ่ แอมเนาะ แอมลึก็คือแซ่บหลาย
อืมแซ่บหลาย ยากได้ได้กินอาหารแบบนี้ได้
ยากบ่
ยาก
เจ้าบ้านเจ้าเขากินยังเป็นรักนี่ล่ะ พักบ่
ผักหน่อไม้เนาะ ช่วงหน่อไม้นะโอ้กินตลอดหน่อไม้อะนะเสาแรงเที่ยง
อืม เป็นน้ำตัวกินทำไมร้ายว่าจะตัวจะงาม
เขาก็กินกับการเป็นทำงาน
ก็งามคนละแบบเนาะ งามคนละแบบเว้ย
อืม
แซ่บบ่รีผู้สาวต้มไก่นี่เนาะ
อืม ปีปีเด้อใช่ ไปยังปีเด้อ อืม ทำยังเนาะเบอร์แกเป็นจูแม่น อายมันหัวยันเนาะ
รู้ แล้วเรื่องแล้วภาษา
น้องทามันน้องโชคว่าพ่อแม่น้องโชคไปขุดอันห้างแล้วบ่ ขุดแล้วไปขุดแล้ว
ผู้หางใหม่
อืม
เอาไปเห็นยังหางใหม่นะ
เอาไปขาย
โอ้ ไผมาซื้อ ไทยฮื้อลาวฮื้อเวียด
เวียด
โอ้
เห็นบ่อาหาร ตอนอาหารนี่บ่นี่เขาเจ้ารับซื้ออยู่
อืม
โลสี่พันเนาะ มันก็ปกติจ้ะ ตอนไหน
อิ่มแล้วอืม เขาจะกินไปมันกินไข่น้ำตน ไก่นี่มันหนุ่มเนาะ มันจะมีอีกแบบหนึ่งในตัวหกสิบห้าพันเอาตัวอิ่มแหละ
อืม กินคือกันอ่ะ <laughs> อิ่มบ่กินข้าว
อิ่ม
อิ่มเนาะได้กินไก่มื้อนี้คนบ่น้องโชคเป็นจังไดอายเรามาหาย่านเราอยู่บ่
อยาก
ย่านเนาะย่านหยังบ่เคยเห็นหน้ากัน
ไม่เคยเห็นนะ
อืมดีใจบ่ที่ได้รู้จักกับเรา
ดีใจ
เป็นจังไดอายมาครั้งแรก มาหาน้องโศก
ดีเลยครับ
ดีบ่
ดี คือดีที่เราบอกกับเฮาบ่หลายแต่เรายิ้มขาเอาอะนะ
<laughs> น้องเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะ
เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะ
แม่น
อันนี้ให้เจ้าเด้ออันนี้เด้อพอได้เติมน้ำมันไปถิ่นไปเที่ยว
โดย <laughs> ขอบใจ
สองแสน
โดยขอบใจ
อันนี้ตากล้องนะครับต่างคนต่างเป็นตากล้องถ่ายกันเองแหล้วเฮาบ่ต้องไปใส่น้องมื้อนี้เนาะคือให้น้องไว้ใส่สองแสน
<laughs> โดย
แล้วก็สิให้น้องเอ่อ
น้อง
น้องโศก
แม่นน้องโศก
เอาซุกซะเป็นได้เฮ้ยมันจะเอิ้นง่ายน้องโศกไว้ใส่เอาอีละเอาไว้ใส่สองแสน
<laughs> อายแล้วอาย ขอบใจ
ใจเด้อขอบใจที่เฮ็ดกับข้าวให้อ้ายกินคือกันจักหน่อยสิเพิ่นสิพาไปเบิ่งหม้องหยังเกาะหม้องตักน้ำบ่อืมหม้องน้ำกินนะบ่ได้ซื้อเอาติบ่ได้ซื้อเนาะ
อืม บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ จักหน่อยเราสิพาไปเบิ่งหม้องตักน้ำจักหน่อยเฮาต้องไปเนาะเดี๋ยวนั่งร่มกับเพิ่นก่อนเนาะเบิ่งบรรยากาศ
โดย เอากระเป๋าอายดิไว้นี่บ่
เดี๋ยวเราจะย่างมาเอา
อ่า
เราจะมาถ่ายรูปลงอยู่
ว้าวฮ้อนเกินมื้อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอีละเดี๋ยวขึ้นไปใหม่ให้เฮาเนี่ยนะ
เดี๋ยวนะ
โอเค ลงมาเลยคำว่าผีมันหอนเฮาน่ะสิให้เจ้านะอ่าพาไปเอาเอาของไปให้ยายแล้วซื้อยายหยังบ่ฮู้ซื้อหึ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่บ่ฮู้ซื้อกันแท้บ่
แม่นเพราะว่าคือยายนั่นเราแบบเราด้นแล้วเฮาบ่ฮู้เด้แบบคนสมัยนี้เฮาบ่ฮู้ชื่อเขาเด้
คนเกิดแต่โดนน่ะบ่จักซื้อเพิ่น
อืม
บ่ได้ถามกันติเฮ้ย
แบบ
ย่างไกลไปไกลมากอะทักทายซื่อแต่บ่ได้ว่าเจ้าซื้อหยังบ่ได้จัก
บ่นึงมาเฮาก็บ่ได้เอิ้นชื่อเขาแบบว่า คือเขาเพิ่นหันคนแก่แล้วเฮาจะบ่กล้าเอิ้นชื่อเขาเจ้าถือว่ามันบาป
โอ้เอิ้นซื้อน่ะบาป
แม่น
ห่วยแม่นบ่อีหล่ะเอิ้นซื้อน่ะบาป
แม่น
โอ้ยแม่นบ่
<laughs>
เป็นวิถีชนบทเนาะ
แม่น
เป็นความเชื่อของเพิ่นเนาะ
อืมถ้าว่าเป็นได้ลูกแล้วเอิ้นนั่นชื่อแบบแม่นั้นแม่นี้ได้ แต่ว่าชื่อของเราแท้ๆเฮาจะบ่เอิ้น
บ่เอิ้นโอ้แค่เอิ้นชื่อน่ะบาป
อืม แม่น
อย่าให้เฮาบาปเด้อเฮาเอิ้นชื่อโต
<laughs>
ยินบ่โศกอย่าให้อ้ายบาปเด้อ นี่คือเฮาสิให้อ่าโศกนะผ้าเอาอันนี้ไปให้ไปให้ยายยายที่บ่จักชื่อแล้วกันเนาะ อ่ะไปไปหาเราไปอีหลาไป
ไป
ไปให้ผู้เฒ่าครับพี่แทนเราบอกว่า ไปได้ชนบทกะแจกจ่ายเลยได้ออายเด้อผมสั่นจัดไปครับ
ไอ้ไอ้ยังเลย
นี่ เอา อะนี่นะนี่เอาให้ยายนี่นะนี่นะ ซื้อยายยังบุนี่บ่จักซื้อเสา
Đang mà
ซื้อยังแม่ ตะดางกึบตะดาง
น่ะน่ะระมือไหม ระมือไหม
Nè
ระมือไหม
เอามือมือ
อ่ะระมือ
บ่ฮู้ซ้ำ
บุบุมีชื่อแล้ววะ
เอาบ่มีซื้อเนาะ โอ้เอาผู้สาวเอาให้ยาย
Level.
เบิ่งครับยิ้มงามงาม
เกี่ยวกันอะไรเนี่ย
แล้วยอดไหมอ่ะ
มีหยังแหน่บอกเราในอยเด้อหั่น มี
กันมีปองป้า
เอาถือ
อืม
ยอดไหม
มีแป้งนัวพร้อมบอกเราในอยเด้
อืม
อย่านเพิ่นใส่บ่เป็น
กันเบิร์นันบอยกับอ่ากันเป็นนัวมี เจอ เตี้ยว
อ่ะ
อืม
เจอตะบ้อง
อ่ะ
ตะบ้องเอาไปกละแซงซาวแม่
ลองนะ
เออ
นี่คือคนพากนะครับเสียงภาษาพากเสียงในฟิล์ม
อ่ะเขียนมา เราไปไป
เป็นงามเป็นงาม
ไอ้เนี่ยบาร์เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวนางตัวนางอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านข้อทายข้อทายแบบนี้นะอู้คืองามแต่ภาพ เขาสายตาเขาสิมองบ่คือหมู่เด้เขาสิมองแบบแบบออกแปลกๆอะนะ
<laughs> เออ
เขาขอทายแล้วก่อน ทายตอนนั่งแบบนี้แหละ
โดย อืม ไปก่อนน้องสุกสิไปบ้านสกีต่อบัดนี้ เดี๋ยวมาแต่บ้านสกีเลยสิไปหาน้องสุกอีกเด้อ อืม มาทุกคนตอนนี้กาสิปิดคลิปแล้วเนาะกาสิเดินทางไปต่อ สิไปบ้านสกีกับ
อันนี้เตียง
ไอมันคนเดินทาง
เอาเอาไปโจร
แล้วกาสิปิดคลิปก่อนทุกคนไปก่อน
ตรง
บ๊ายบาย
ตาตะเกียนเนี่ย